อย่า อย่า อย่า
นะครับ
ขอโทษมัน
ขอโทษครับ Welcome back to Vlog ของ Soccer นะครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ เป็นเกือบปีไม่ได้ถ่ายกันเลยนะครับ ก็ อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆ นานานะครับ ขี้เกียจบ้าง ทำงานบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ ก็ไม่ได้ถ่าย วันนี้อยู่ในช่วงโควิดรอบที่ 3 ก็เลยแบบ ยิมปิด ไปฟิตเนสไม่ได้ ก็เลยแบบมันก็ เราเป็นพวกชอบออกกำลังกายนะครับ จะไปวิ่งวันนี้นะครับ แล้วก็พาคุณหมิวไปด้วย ตอนนี้อยู่ที่ตลาดครับ นี่รถติดมาก หันมาให้ดู ตลาดบขส ที่เมืองสุราษฎร์ก็ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไป สวนสาธารณะ ชื่อว่าบึงขุนทะเลนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่คนสุราษฎร์ ใช้ในการออกกำลังกายไปพักผ่อนไปนั่งดูน้ำดูปลาดูนกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการเต้นแอโรบิกอะไรคนก็วิ่งกันเยอะความกว้างมากประมาณ 12-13 กิโลมะที่บึงขุนทะเลมีสวนสัตว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสัตว์ที่บึง
สวนที่ไหนอะ
สวนสัตว์
ไม่สวน
มันมี วันนั้นวิ่งไปงูยังมีเลยวิ่งตัดหน้าไอ้เหี้ย แล้วก็มีลิงด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลิงที่บึงขุนทะเลด้วยนะครับ แล้วก็มี หลายอย่างเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวขับรถก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บึงขุนทะเลนะครับผมไป มาวิ่งยังต้องใส่แมสอ่ะคิดดู ตายแล้วไอ้เหี้ย โควิด ไป ก็วิ่งมาประมาณ 3 กิโลนิดๆเมื่อกี้นะครับ ก็ได้เหงื่อเหมือนกัน แต่บรรยากาศดีเนาะ
น้ำมันลงมันก็เลยเหม็น
น้ำมันลง
มันก็เลยเหม็นโคลน
มองเห็น โคลนข้างล่างเลย น้ำแห้งเยอะมาก วิวสวยมาก ดูฝั่งนู้น ตะวันตกดิน ใช่ไหมแสงสวยมาก เดี๋ยวจะวิ่งไปที่ลิง เดี๋ยวจะพาไปดูลิงก่อนจะค่ำ อยู่ฝั่งโน้นอีกประมาณครึ่งทางใช่ไหม ประมาณ3 กิโลกว่า เดี๋ยว กล้องเอาฝากไว้ที่หมิวนะ เดี๋ยวตอนพี่วิ่งจะถึง ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยนะ โอเคปะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ลิงเลย
คุณพี่ท่าน คุณพี่ท่านตามมานะคะ
โอ้ ไม่หยุดเลย ไงถือกล้องดิ ไหนลิงอ่ะ
ยัง
เนี่ยเจอแล้วครับ
ไม่มีใครเอาอาหารมาให้มันเลย
วันนี้ไม่มีใครเอาให้ นี่ครับ อยู่ที่ สวนสัตว์แล้ว เขาเรียกว่าต้นอะไรนี่ ต้นไทรอ่ะ
ต้นสมัยไหม
ต้นสมอ่ะ นี่ลิงครับเยอะเลย
ระวัง
จะเห็นว่า นี่ อาหารเยอะ คนเอาอาหารมาให้เยอะ เฮ้ย
อย่าไปเอิดมัน
นี่อะไรอ่ะ
มันเข้ามาเลย
ลิง อย่าพลาดไปดูนะ นี่มาดู มันยืนอยู่นะ ฮะ
มันเรียก
นี่ นี่ โดดมา นู่น เห็นปะ นี่นั่งอยู่
เนี่ยสวนสัตว์ของมันค่ะ
เนี่ยสวนสัตว์
สวนสัตว์มีลิงประเภทเดียว
โดดโดดโดด ดูอย่างนั้นนะ แต่มันมาชิ่งมา เฮ้ย
ตัวสาธิต
อู้ โอ้โห อุ้ย อย่าทะเลาะกันอุ้ย เฮ้ย มันโคตรซนเลย ฮึบ
มือมัน
อุ้ย โอ้โห ไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวมันแย่งกล้อง ไปเลยนะโกโปรตัวเล็กนิดเดียว กระชากทีเดียวหาย ไปละ 20,000 มันฉี่ ไม่มองไม่เห็นหรอกแต่มันฉี่ นี่นะครับสวนสัตว์ ที่ผมบอก ก็
ที่จริงเยอะกว่านี้ถ้ามีอาหารมาให้
เนาะ
มันจะออกมา
ถ้ามีอาหารเยอะ ช่วงประมาณเที่ยงช่วงเย็นๆประมาณ 3-4 โมง มันจะเยอะอะเพราะว่าคนเอา พวกแม่ค้าที่ขายไม่ค่อยหมด
ขายผลไม้บางทีมัน
แบบว่าผลไม้ที่มันจะเน่าเลยนะ
ใกล้จะเสียแล้วอะไร
เขาก็มาให้ที่นี่
ก็ดีกว่าเอาไปทิ้ง
ดูนะ ใช่ ทำบุญด้วย
ถ้าเห็นคือในดงต้นไม้ตรงนั้นอะคือหญ้า ใช่หมดเลย
โคตรซนอ่ะ ไม่ใส่แมสวะ
มันออกมาโชว์กล้องกันใหญ่
เออ มันจะเป็นโควิดปะ ไม่แน่นะเพราะว่ามัน
เวอร์
ลิงมันก็เหมือนกับ กลายมนุษย์เนี่ยนะกลายพันธุ์มา ไม่ใช่ดิมนุษย์กลายพันธุ์มาจากลิง
เออ
เออใช่ปะ
อะไรก็ยาสักอย่างอ่ะ
อุ้ย
เอา
เอา
<chuckles>
ต่างเรือ
ตกแล้วหันมามองหน้า
หายเปรตเลย
มันตกมันกระโดดตกแล้วมันหันมามองหน้าดูมัน
เออ
โอ้ อย่า
อุ้ย
อย่าอย่า โทษขอโทษมันเร็ว
ขอโทษนะครับ
ขอโทษมัน
ขอโทษครับ
<chuckles>
มันดุ ครับก็ ถือว่าเป็นคลิป กลับมาทักทายกันสั้นๆ หลังจากที่ หายไปเป็นปีนะ แบบว่าไม่ได้ถ่ายเลย แล้วก็อยากจะถ่ายแหละ แต่ว่า ไม่รู้นะ
ยุ่ง
ยุ่ง ไม่มีเวลาแบบว่า คือเราก็ เขาเรียกว่ามัน
ช่วงจังหวัด
ไม่ใช่ชีวิตประจำวันเราด้วยนะ เราไม่ใช่คนถ่ายคลิปเท่าไหร่ บางทีเราก็ไม่อยาก ให้ความเป็นส่วนตัวของเราหายไปอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากถ่าย แต่ก็เขาเรียกว่างั้นกลับมาเจอกันบางโอกาสนะ ถ้ามีเวลามีโอกาสอะไรเหมาะๆก็จะถ่ายอีกนะครับ ก็วันนี้
ดูเพื่อความบันเทิง
ดูเพื่อความบันเทิงแบบไม่ได้คิดมาก แล้วก็ลง YouTube ก็ไม่ได้ทำรายได้อะไรด้วย ก็แบบว่าลงมันๆเอาสนุกแบบว่าเก็บไว้ดูเล่นไว้ให้ เผื่อมีลูกให้ลูกดูนะ วันนี้ก็ จบแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ้วนนะคะ
อ้วนครับ
อ้วนแข่งกัน
ไปกลับ
โอเค